ออกมาแล้วนี่ก็เริ่มเข้ากันแล้วเนาะ好吃吗？
หาชื่อ สวัสดีค่ะวันนี้น้องลักกี้จะมาทำช็อกโกแลตคัพเค้กค่ะ
และช็อกโกแลตคัพเค้กมีชื่อเรียกภาษาจีนว่า 巧克力杯子蛋糕 ลักกี้ลองพูดตามคุณแม่นะคะ 巧克力
巧克力
杯子
杯子
蛋糕
蛋糕
巧克力ก็คือช็อกโกแลตแล้ว杯子ก็คือแก้วนั่นคือ cup นั่นเองส่วน蛋糕คืออะไรคะก็คือขนม
เค้ก
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำดีไหมคะ
ดีค่ะ
好，我们一起做吧。อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็ง่ายมากแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย ก็จะมีคัพเค้กนะคะช็อกโกแลตเค้กของ Imperial นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถทำได้ด้วยไมโครเวฟดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมีแบบเตาอบก็ทำได้นะคะ และไมโครเวฟเรียกว่า微波炉แล้วต้องมีอะไรด้วยคะน้องลักกี้
ไข่ค่ะ
ไข่ไก่เรียกว่าอะไรเอ่ย
จีตั้งค่ะ
มีแค่2อย่างนี้เราก็สามารถทำคัพเค้กด้วยไมโครเวฟได้แล้วนะคะ我们开始เริ่มเลยค่ะลักกี้แกะกล่องกัน
คุณแม่เรามาดูวิธีการทำค่ะ
ได้เลยนี่คือวิธีการทำนะคะ就是做的方式就是要用一个鸡蛋啊用一个鸡蛋ใช้ไข่ไก่1ฟองเดี๋ยวหนูเป็นคนปอกเลยดีไหมคะแล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไปในถ้วยลักกี้จำได้ใช่ไหมคะ
จำได้ค่ะ
เดี๋ยวปอกไข่ใส่เข้าไปในถ้วยนะพอใส่เสร็จแล้วนะเราก็เติมแป้งลงไปแล้วเราก็คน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 ให้เข้ากันทำเป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันนะพอคนเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องใส่เข้าไปใน微波炉ก็คือไมโครเวฟโอเคพร้อมหรือยัง
ไมโครเว ฟ พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว นี่ไงแป้งต้องอยู่ในนี้แน่ๆเลยนะคะตาไข่ไก่จืหยิบออกมาเลยค่ะ อู้แป้งเยอะไหมหนูเปิดดูสิคะ โอ้โห เราต้องใส่แป้งหรือใส่ไข่ก่อนจำได้ไหม我们先放鸡蛋还是放？
ใส่ไข่ก่อน
对，要先放鸡蛋。好，你自己放鸡蛋บอกเลยค่ะพี่พร้อมนะ อ่ะ很棒，OK，打完鸡蛋，好，然后我们就放面粉，เราใส่แป้งกันนะคะลักกี้
妈妈香云。
均匀โอเค好搅拌均匀นะคะคนให้เข้ากันเลยค่ะนั่นแหละลูกถูกต้องเก่งมาก 搅拌均匀นะคะคนให้เข้ากันเลย ไปเรื่อยๆลูกค่อยๆนะคะถ้าหนูทำแรงปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาเลยหนึบเลยแหละอุ้ยมันน่าจะนุ่มมากเลยแหละลักกี้มาคิดว่านะ ดูดิเป็นก้อนเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่หนูเขี่ย
ค่ะ
ใช้ส้อมเขี่ย
เดี๋ยวเราค่อยใช้ส้อมเขี่ยออก จริงๆเนี่ยบ้านเราเป็นบ้านที่แบบไม่ค่อยได้ทำพวกของหวานแบบนี้เท่าไหร่นะคะก็จะแบบ ไม่ได้เชี่ยวชาญชำนาญมาก <laughs> แต่เราก็ทำสนุกดีเนาะใช่ไหมลักกี้เราไม่ได้แบบทำเก่งแต่เรากินเก่งนะคะ <laughs> ลักกี้喜欢吃蛋糕吗？
หิว
对吧？蛋糕好吃。蛋糕แปลว่าอะไรรู้ไหมลูก
คัพเค้ก
ขนมเค้กไงว้าวออกมาแล้วนี่ก็เริ่มเข้ากันแล้วเนาะอ่ะต่อ
เดี๋ยว ขอบคุณมากตอนคนเสร็จจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ว้าว
นี่ก็น่ากินเหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะต้องทำอะไรต่อคะน้องลักกี้จำได้ไหม还记得吗
จำได้ค่ะ
อ่ะ做什么
เข้าไมโครเวฟค่ะ
ถูกต้องเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันเลยค่ะ ค่ะเอาเข้าไปตั้งเลยค่ะไมโครเวฟเรียกว่า微波炉นะคะเขาบอกว่าไม่ต้องปิดฝานะคะ不用盖盖子นะคะแล้วเดี๋ยวเราอบประมาณ1นาที用1分钟的时间烤一下哈关掉นะคะปิดเรียบร้อยเลยค่ะลักกี้อ่ะ1分钟โอเค1分钟1นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรารอกันเลยนะ
จะได้กินคัพเค้กที่ทำเองแล้วค่ะ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอกันนะคะ
น่าจะอร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมนูที่หนูทำคืออะไรคะ
คัพเค้กช็อกโกแลตค่ะ
อืม
ช็อกโกแลตเรียกว่าเฉียวอะไรคะ
เขียวเคอรี่
แล้วขนมเค้กเรียกว่าตั้นอะไรคะ
แป้งเกา
ลักกี้หอมไหมอะ
หอม
โอ
很香很香อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลักกี้来ดูก่อนอย่าเพิ่งแตะนะอาจจะว้าวสุดยอดหอมมากๆฟูเลยเดี๋ยวเราต้องจิ้มดูก่อนว่ามันสุกหรือเปล่า我们用了1分钟的时间，现在不知道熟了没有，我们测验一下要靠ตรงเนี้ยก็สุกแล้วนะคะตรงนี้น่ามันยังมีน้ำเยิ้มๆอยู่อ่ะคิดว่าน่าจะต้องแบบไปต่ออีกหน่อยนึง
้ถึงเวลาแล้ว
เอาสักอีก1นาทีแล้วกันนะคะเนาะ
เราจะอบอีก15 วินาทีนะคะ
啊，我们看一下可以吗？
ยังไม่ร้อน
可以吗？
ได้แล้วค่ะ
香不香？
เสียง
对吧？很香，这就是巧克力杯子蛋糕นะคะก็เป็นช็อกโกแลตคัพเค้กเนาะนี่เสร็จแล้วก็จะแบบเลยฟูๆเดี๋ยวเรามาชิมกันดีไหมคะ
ดีค่ะ
好的ระวังร้อนนะลูกมันน่าจะยังร้อนอยู่เปล่านะ我们来尝一尝吧ลักกี้你要小心烫ระวังร้อนนะคะตักเลยที่หนูชอบเลยคำเล็กๆกัน小口小口คำเล็ก นุ่ม好吃可以吃啊好吃吗？
หาที่
啊，再吃再吃，然后给爸爸吃一口。
ไหนขอชิมโอ้ยหกแล้วขอชิมหน่อยค่ะ
นี่แต่
อืม
好吃吗？
อร่อยอร่อยโหมันฟูขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
ดูดีมาก มันทำง่าย คือแค่แบบ鸡蛋还有粉就可以了
อืมอร่อยมัน
ดีใจไหมคะวันนี้ได้ทำช็อกโกแลต
ดีใจค่ะ
เพื่อนๆยังจำได้ไหมคะว่าช็อกโกแลตคัพเค้กภาษาจีนมีชื่อว่าอะไรใครจำได้พิมพ์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้ว Poppy Yang ก็ขอฝากรายการนี้เอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Poppy Yang ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ใจเจนกินกับวิปครีมไหม要不要
พิมพ์หมด
อ่ะวิปครีมพอ
อร่อยไหมอันเนี้ย
好吃吗？
หาที่
啊，再吃再吃，然后给爸爸吃一口，拿给爸爸吃一口。